โอ้ยน้ำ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 ท่วมมีแต่น้ำเลยนะ Have water everywhere.
Oh, look over there.
Yeah. คุณน้ำทั้งนั้นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะขณะนี้ขณะนี้ยายเพ็ญกำลังอ่าจะเดินทางไปขอนแก่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ลูกสาวรับปริญญาค่ะทุกคนสองข้างทางอยู่วาปีนี่น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะน้ำท่วมขาว ไปจุหมองสุบอลเลยข้างทางเนี่ยตอนนี้เอ่ออยู่ในตัวอำเภอแล้วก็สิแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี่โอ้น้ำท่วมคักท่วมแน่เขื่อนแตกเนาะค่ะเนาะจากอำเภอบรบือพุ่นล่ะค่ะเนี่ยภาวนาอย่าหอดพยักเนาะค่ะเนาะน้ำนี่มีแต่น้ำบ่เห็นปลาเขาปลาน้ำเลยมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศท้องถนนคุณคุณทีมขับรถไปกับหลานพร้อมเนาะค่ะเนาะลูกสาวรับปริญญาเป็นนะบ่มีแดดบ่มีหยังเลยท้องฟ้ามืดมัวไปหมด Maybe have rain เนาะ Upstairs look white everywhere กำลังฮอดวาปีค่ะทุกคนบ่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เนี่ย นี่คืออยู่วาปีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่บ้านยายเพ็ญก็จั่งซี้เลยค่ะ บรรยากาศคือกันเลย พร้อมสิเป็นฟ้าเป็นฝนได้ตลอดเวลา แต่เมื่อกี้นี่เห็นน้ำน่ะตกใจยายเพ็ญว่าข้างหน้านี่ก็สิมีอีกอยู่ค่ะทุกคนค่ะน้ำนี่ Maybe have more water <laughs> มาถึงแล้วค่ะทุกคนถึงขอนแก่นละโอ้ด้านหน้าคุณนะดอกไม้ช่อดอกไม้ช่อเงินเนาะค่ะเนาะคุณนะเต็มเลย เต็มเลยคุณทิมเพิ่นก็ได้ช่อดอกไม้ช่อใหญ่เนาะค่ะเนาะไปให้ลูกสาว ไปแล้วย่างไปแล้วเอารถจอดไว้อยู่โลตัสค่ะทุกคนค่ะ จอดไว้อยู่โลตัสเนาะค่ะเนาะ เนื่องจากว่าย่านบ่มีหม่องจอด ย่านมันเต็มมันอังไหมค่ะทุกคนค่ะนี่ ก็เลยจอดไว้อยู่โลตัสเพราะว่ามันติดกันเนาะค่ะเนาะ คุณน่ะ รถจอดเต็มอยู่ พิธีการแล้วเสร็จสี่โมงแลงว่าสั่น ขณะนี้เท่าใดแหละ ขณะนี้เที่ยงเที่ยงยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ ก็สิใช้เวลาอยู่นี่ โดนอยู่ละค่ะ ลูกสาว มารับปริญญาเนาะค่ะเนาะ นี่คือหม่องลูกสาวมารับปริญญา Yeah, can go there too. รถตัดอยู่ตรงนี้ ยางออกเขาตรงนี้ได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเต็มหมดเลย ย่านบ่มีหม่องจอด ก็เลยเอ่อ จอดอยู่โลตัส เพื่อความชัวร์เนาะค่ะเนาะ <laughs> อู้รถจอดไว้อยู่ทางพุ่น หนักบ่ลูก ช่อดอกไม้ช่อใหญ่หนักมากเลย ดอกไม้สดพร้อมเนาะค่ะเนาะ หนักมากๆ แต่อยู่ด้านหน้าเพิ่นก็ขายเต็มอยู่ แต่ว่านี่คือสั่งสั่งอยู่พยัคฆ์มาเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดอกไม้ช่อนี่ ออกจากบ้านก็แวะมาเอาดอกไม้เนาะค่ะเนาะ คุณน่ะอู้อยู่นี่ก็มีอีกเยอะ <laughs> น้องสาวค่ะทุกคนค่ะ นี่คือรถน้องสาว น้องสาว น้องสาวก็มาเนาะค่ะเนาะ เขาต้องเข้าไปด้านใน ไปนะอยู่นี่เพิ่นก็มีขาย เต็มอยู่โอ้ย มีเป็นร่มพร้อม ว้าว
How much?
So nice. คุณนะ นี่นี่สวย แบ่งยี่สิบเป็นร่มพร้อมเนาะค่ะเนาะ And have this too. Yeah.
Down the kitchen.
Okay. จักหน่อยก็สิเข้า เข้าไปด้านในค่ะทุกคนค่ะ นี่คือบรรยากาศ ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญนึกว่าแต่แต่มีแต่แต่อยู่ข้างถนนด้านหน้าไหมคะอยู่ด้านในก็มีเนาะค่ะเนาะ คนสวย หลานสาว หลานสาวยายเพ็ญ ไปซื้อดอกไม้ให้พี่สาวเด้ ซื้อดอกไม้ให้พี่สาว มาทักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศอบอ้าวมากค่ะบ่มีแดดดอกค่ะ แต่ว่าร้อนอบอ้าวแบบนี้เลยค่ะท้องฟ้า คิดว่าอาจจะ ฝนตกได้เนาะค่ะเนาะนี่ บรรยากาศแบบนี้ตั้งแต่ออกจากบ้านเลยค่ะ เนาะ maybe have rain.
Let's maybe go see if they have A C inside.
Yeah yeah. พ่อลูกให้รอบสองอีกแล้วนี่ เออก่อนพ่อก่อนพ่อตัวให้อีกแล้ว เออให้อีกแล้วให้รอบสองอีกแล้ว ดีใจหลายลูกสาวได้ เออ เออเออมาหลานสาวก็มา อ่าน้องสาวก็มาเนาะค่ะเนาะ พอดีลูกสาวได้รับ อ่าท้ายๆหมู่ค่ะ ทุกคนค่ะ กลับบ้านบ่นี่ลูก อยู่กลับไหมแม่
อืมดูก่อน I'm not sure. เดี๋ยวรอถ่ายรูปกับหมู่อยู่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างนอกกันเนาะไปถ่ายรูปข้างนอกอีก ถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย โอ้ยทุ่มกว่ายังไม่ได้ฮอดบ้านค่ะ ทุกคนแวะกินข้าวเนาะค่ะเนาะ แวะกินข้าวค่ะ เป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ตรงนี้เคยมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เคยมาแล้ว มันก็จะเดินทางต่อ Go home เนาะ อุ้ย โฟ อร่อยมาก เมื่อยไหมคะทุกคนค่ะ ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่เช้า ที่นี่ อยู่อ่ะ เอ่อ ตรงพิธีรับปริญญานี่ก็โดนค่ะ ทุกคนค่ะหลายชั่วโมง เนาะค่ะเนาะ สัวสัวสิแล้วพิธีเนาะ เอ่อ ค่ำเลยทีนี้เรา ผมกลัวเลยนะเนี่ย ปล่อยไปเลยคุณทิม บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดด บ่มีแดดทั้งไปทั้งมาค่ะทุกคนค่ะ จนค่ำซื่อๆเนาะค่ะเนาะ คาเฟ่เลยสี่แยกนาดูนมานั่นนะคะเอ้ยโอ้กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะเด้อโอ้สิ่งหลายพื้นที่ Long time เนาะ we not <laughs> we not outside like this.
Hmm.
<laughs>
It's so far upstairs.
Yeah, like have rain. น้ำอยู่นาดูนนี่ท่วมเด้ท่วมแล้วค่ะเนาะเป็นพื้นที่กว้างเลยแหละตรงว่าปีมหานาดูนว่าปีกระท่วมมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อมื้อนี้รับปริญญาลูกสาวอืมคุณที่เพิ่นก็ปลื้มใจหลายปลื้มหลายให้อยู่สองรอบเนาะค่ะเนาะ
All right, tell me when I gotta turn.
Yeah.
Because I can't see.
We not go fast too much, I tell you. ขับรถยามมื้อคืนกับยามมื้อวันมันต่างกันอย่างขนาดเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญน่ะบ่ถนัดขับรถยามมื้อคืนดอกค่ะ Look like have rain here or not? ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เพิ่งถึงบ้าน หลานสาวกำลังปิดหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะไทยเอ็ดไหมคะนี่
No, I'm good.
ชัวร์สิขับซอยกับบ่ให้ขับซอย
Yeah.
<laughs> คุณทิม
I'm not old like you.
โอ้ ฉันยังไม่แก่เหมือนเธอกันคักแท้เว้าได้คัก อยู่จังไดเนาะบ่โกโซดา อยู่ยังไงถึงแล้ว เอ้ยส่วนไปหอดมาหอดเนาะ เอ้ย เมื่อยเลยค่ะทุกคน
โอ้ย
ดูแล้วได้นี่บ่ได้ออกจากบ้านนะกลับมาในเวลาแบบนี้โดนล่ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแคบมานี่สิ Let's go. สวัสดี เอฟ ซี คุณทิม
สวัสดีครับ
อืม happy happy เนาะ
Mm.
Yeah, happy. หลานสาวเปิดไฟ โอ้ยมีแต่ดิน แสดงว่า แสดงว่าฝน ฝนรินลมแห้งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ถึงบ้านแล้ว เปิดบ้าน เปิดบ้าน อ่ะ เปิดโรงรถให้ลุงแม่ลูก เปิดไฟ เปิดโรงรถ เมื่อยเลยมื้อนี้ ช่วงนี้ยายเพ็ญน่ะ ได้เดินทางไกลบ่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เดินทางไกลบ่อยมากๆเลยช่วงนี้ อีกจักหน่อยก็สิว่า ไปขอนแก่นอีกเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่มื้อนี่ อีกประมาณสองสามมื้อก็สิไปขอนแก่นอีกคือเก่า สิพาพาน้องสาวไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ปล่อยโกโก้โซดาก่อน แม่ยายเพ็ญน่ะ มาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเว็นเนาะ แล้วก็แล้วเพิ่งไปตอนค่ำๆนี่ ยังบ่ทันได้โดนเนาะค่ะเนาะ โกโก้โซดา เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไปไปไปหาพ่อเลยคุณ ไปหาพ่อไป ไปเลยไป ไป อืม เดินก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 ินเลย แม่ยายเพ็ญพึ่งไปบ่ทันโดน พึ่งขังไว้ แม่มาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศ ตั้งแต่เช้า <laughs> ฮอดค่ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตั้งแต่บรรยากาศช่วงออกไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะเพิ่งมาฮอดบ้านค่ะทุกคน <laughs> Hungry hungry เออหิวหิวหิว พ่อหิวหิวหิว hungry hungry พ่อ tired ไปเลยไปกินข้าวไป <laughs> Yeah, miss you พ่อ miss you miss you yeah miss you so much.
You wanna go eat? You wanna กินข้าว Hmm? กินข้าว
<laughs>
Hmm? กินข้าวกินข้าว Huh? Wanna go eat?
ไปไปกินข้าวกับพ่อเลยไป
Come on.
What time now honey?
Uh, uh, ten minutes to eight o'clock.
โอ้
That, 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 that's not for you guys. No. No, not for you.
ฮอดบ้านดึกเลย กลับมาถึงบ้านแล้ว คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ